งี้ครูให้โอกาสทุกคนประกาศรับพนักงานนะอ่ะต้องการพนักงานเพิ่มไหมคะ
ต้องการค่ะสิบอัตราค่ะ
สิบอัตราเรียนจบที่นี่เท่านั้นดีไหมคะ
ดีค่ะเดี๋ยวส่งมาเรียนที่นี่เลย
อ่ะเป็นไงรับพนักงานเพิ่มไหมคะสาขานี้
รับรับครับมาเลยเยอะๆเลยครับ
เยอะๆเลย
ครับ
เออเลือกหน้าตาก่อนเพราะว่าเจ้าของร้านหล่อและก็สวยมากอันดับแรกเลยนะคะเอาอันนี้หลบหลบทำไมหลบทำไม
สวัสดีค่ะ
อ่าเป็นไงบ้างกับคุณหญิงวันแรกสนุกไหม
สนุกมากค่ะ มีพลังคิดใหญ่มากค่ะ
เออมันต้องอย่างนั้นนะใครจบที่นี่นะต้องประประสบความสำเร็จร้านก็ต้องเติบโตนะคะเป็นเจ้าของร้านเล็บ
ใช่ค่ะ
เราก็เลยมาหาเทรนด์ในออนไลน์ว่าจะเพิ่มอะไร
ใช่เพื่อที่ไปอัปเกรดที่ร้านนวดอีกที่หนึ่งอะค่ะ
อืมหลายสาขา
ค่ะ <laughs> อยู่ตรงริมหนองประจักษ์นะคะอยู่เส้นโรงพยาบาลศูนย์อุดรเลยค่ะ
อ่าอยู่ตรงไหนของอุดรลูก ตอนนี้จะเพิ่มทรีทเมนต์อะไรในร้านคะ
ตอนนี้จะเพิ่มนวดหน้าที่ร้านเล็บแล้วก็ส่วนร้านนวดก็จะมีอ่าสปาผมเวียดนามค่ะแล้วก็นวดหน้าเพิ่มขึ้นที่ได้มาเรียนวันนี้
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ค่ะ
ตอนแรกคิดว่าจะยากแต่จริงๆไม่ยากเนาะ
ไม่ยากค่ะเรียนได้
มันอยู่ที่เทคนิคนะอ่าแฟบนี่
ครับ
คุณหญิงมีลูกชายสุดหล่อเลยทุกคนนะคะเปิดร้านที่ไหนคะ
อ่าอยู่นนทบุรีนะครับ เป็นตรงข้ามตลาดต้นสักนะครับ กำลังจะเปิดเร็วๆนี้นะครับ
<laughs> อ่า
ลงมาเรียนคอร์สสระผมสไตล์เวียดนามยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ
อ่ะ
โอเคลิซ่าหนูกลับแล้วนะลิซ่าอายุ